ถูกได้ไหมร้อยล้านคือเขาได้ไหม
สาธุร้อยล้านคือกันนะแม่
แหมอยากให้ร้อยล้านนะดี
อะไรพี่ไปอะไรพี่ไปพี่เอาไปแล้วไม่ใช่เหรอพี่เอาไปแล้วไม่ใช่เหรอเพลงอะ
บอก เพลงของผมก็ร้อยล้านคือกัน
พี่เอาไปเพลงหนึ่งแล้ว
ใช่ใช่
ใช่
ที่ตรงกับตัวพี่เนี่ยแหละ
เอาตัวพี่อะไรคุณอายุเท่าไหร่
ไอ้ ไม่รู้สิยี่สิบห้าอันนี้เท่าไหร่
คุณ คุณบุ๊กอายุเท่าเท่าเท่ากันกับผมแล้วเนี่ย
เอ้า
เฮ้ยผมยี่สิบห้า
ยี่ห้ายี่ห้า
ผมเพิ่งยี่สิบห้าด้วยอ่ะ
เป็นเป็นเพื่อนกัน
เอ้า
เกิดเดือนไหน
ผมมีนา
มันจะไปนับอย่างนั้นสิ
เออเป็นพี่อีกว่ะ
ให้เป็นพี่
มก มกราคมพามีนา
ซุ้มเจ้าเหรอต้องเป็นพี่ค่อยค่อยว่านะ
เฮ้ยเราเป็นไอเขาต้น
สวัสดีครับพี่บุ๊ก
เราเปิดเกมก่อน ไปไปขึ้นไปนะครับโอเคครับ
เยาอ่ะ
อ่า
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณ
ครับผม
พี่
My Idol ในในในอีกหนึ่งช่องทาง
เรียกใหม่ พี่บุ๊ก
ฮะ
พี่บุ๊ก
พี่บุ๊คครับ
ซุ้มเจ้าอย่านับเดือนใส่เรานับปีเลยละโอเคแล้วมันเบิ่งก็ยังเถ่าโหดนะ
คือ
โอเค
ผมเอาตรงเด้ออันนี้ผมบอกอีหลีผมไม่ได้ชื่นชมเจ้าแค่ตอนนี้เด้
ครับ ครับ
ผมชื่นชมเจ้าตั้งแต่แรกๆที่ผมขอมาเลยผมผมไปยืนมองเจ้าอยู่หน้าเวทีผมยืนนั่งสิละ ป๊าดไอ้นี่เราก็เล่นคอนเสิร์ตสุดยอดมา คือไม่แปลกใจครับว่าไปเล่นที่ไหนแล้วเขาตีกันที่นั่นคือเราเล่นนั่งสิละ
เดือดเดือดเดือดไง
คือ คนคนเดียวคนคนเดียวแล้วก็อีกอีกสามคนที่เล่น ที่ที่เป็นนักดนตรีเนี่ยสามารถทำให้คนคนเป็นพันเป็นหมื่นเขาอินได้อ่า
อ่า นี่ยังเบสิกนะ เอาน้ำราดตัวหรือยัง
ใช่ครับ
ยังยังยัง เออนี่เราจะปั๊บ ครับทุกคนครับ นี่ อิลี สุดยอดอิลีอาจารย์บุก
เออ
ครับโอเคเสร็จเสร็จแล้วเนาะ